เมื่อพูดถึงบุญ เป็นคำที่คุ้นเคยสำหรับคนทั่วไป และก็คงจะเข้าใจกันดีว่าอะไรคือบุญ อย่างน้อยก็เข้าใจตามทัศนะของตน คำว่าบุญมีพุทธภาษิต คือคำของพระพุทธเจ้า ใน ปุญญวิปากสูตรว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่ากลัวบุญเลย คำว่าบุญบุญนี้เป็นชื่อของความสุข ในพระสูตรนี้ ท่านได้กล่าวการเจริญเมตตา ว่ามีอานิสงส์มาก พูดถึงคำว่าบุญ ที่บอกว่าเป็นชื่อของความสุข ในพระสูตรนี้ พระพุทธองค์ตรัสถึงบุญสูงสุด ของบุญทั้งหลาย คือเมตตาจิต จิตที่เกิดเมตตาด้วยการเจริญพระกรรมฐาน มีเมตตาเป็นอารมณ์ ผู้ที่มีความสุข คือเป็นคนมีบุญ เกิดมามีแต่ความสุข ทางร่างกายก็มีรูปร่างหน้าตาดี เกิดในตระกูลที่ร่ำรวย เป็นผู้หญิงก็สวย เป็นผู้ชายก็หล่อ มีความสุขอยู่ดีกินดี นี่ก็จัดว่ามีบุญ คือผู้มีบุญมาเกิด อีกความหมายคือผู้ที่หาความสุขได้ง่าย ก็จัดว่าเป็นคนมีบุญ สุขง่าย ทุกข์ยาก บางคนทุกข์ง่าย สุขยาก บางคนสุขง่าย ทุกข์ยาก อันนี้ก็บ่งบอกถึงการมีบุญ ไม่มีบุญ เพราะฉะนั้น คนมีบุญอาจจะไม่ใช่คนรวยเสมอไป ใครก็ตาม สุขง่าย ทุกข์ยาก นับว่ามีบุญ มีต้นทุนดี เพราะต้นทุนง่ายต่อการเกิดบุญ ต้นทุนง่ายต่อการเกิดสุข ความสุขนั้นมีอยู่หลายระดับหลายประเภท แต่ประเภทใหญ่ๆมีสองอย่างคือ 1. สุขที่ต้องอาศัยอามิสเรียกว่าอามิสสุข สุขอิงอาศัยอามิส 2. สุขที่ไม่ต้องอาศัยอามิสเรียกว่านิรามิสสุข สุขไม่ต้องอาศัยอามิส อย่างแรกจะสุขก็ต่อเมื่อได้เสพ ได้สมอยาก ได้บริโภค อย่างที่สองเป็นสุขล้วนๆ ไม่ต้องเสพ ไม่ได้บริโภคก็มีความสุขได้ ในวันหนึ่ง ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราสามารถทำใจให้มีความสุขได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเสพบริโภคมากนัก นั่นก็นับว่าใจเป็นบุญแล้ว ในความหมายนี้ใจที่เป็นบุญนั่นแหละคือบุญ ไม่ต้องไปหาทำบุญที่ไหน แต่ให้มาทำที่ใจนี้ เบื้องต้นทำใจให้มีความสุขก่อน ใจที่มีความสุขปลอดโปร่งโล่งสบาย ไม่ถูกบีบคั้น นั่นใจเป็นบุญแล้ว ส่วนผู้ที่เสพบริโภคและมีความสุข ก็จัดว่าเป็นบุญของเขา คือกินบุญเก่า การได้เสพเสวยบริโภค ทางตา หู จมูก ลิ้นกาย ที่สุขสบายก็เกิดจากวิบากของกุศล ก็จัดเป็นบุญของเขา คือมีบุญจึงได้ยิน ได้เห็น ได้กลิ่น ลิ้นรส และสัมผัสแต่สิ่งของที่สบายมีความสุข แม้จะรู้ว่าใจที่เป็นสุขคือบุญ แต่คนก็ยังสงสัยถามกันอยู่ว่า ทำบุญอะไรจึงได้บุญมาก คืออยากได้บุญมาก รู้ว่าทำอะไรแล้วได้บุญมาก ก็จะได้เลือกทำบุญที่ได้บุญ เรื่องทำอะไร หรือทำบุญอะไร เป็นบุญ ทำบุญด้วยอะไรได้บุญมาก และพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไร ขอยกตัวอย่างในเวลามสูตร ในพระสูตรนี้ท่านตรัสถึงอานิสงส์ของทาน ถ้าเราหมายเอาอานิสงส์ก็คือบุญ ก็สามารถเทียบเคียงกับพระสูตรนี้ได้ พระสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสแก่อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้ที่เป็นทั้งเศรษฐีและเคยตกต่ำมาแล้ว และกลับฟื้นตัวเป็นเศรษฐีอีก ช่วงที่ท่านเป็นเศรษฐีตกต่ำนั้นเงินทองเข้าของร่อยหรอ แม้แต่ของ จะทำบุญถวายพระก็เป็นของไม่ประณีตเหมือน แต่ก่อน จึงได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าว่า ตอนนี้ที่ตระกูลของข้าพระองค์ ก็ยังถวายทานอยู่ แต่ทานนั้นไม่ประณีตเป็นแค่ข้าวสารหักๆกับ น้ำผักดอง พระพุทธเจ้า ทรงปลอบท่านเศรษฐีว่า ท่านอย่ากังวลใจไปเลย วัตถุทานนั้นจะประณีตหรือไม่ประณีตก็ตามไม่สำคัญ ขอให้จิตใจประณีตวัตถุทานนั้นก็ประณีตตาม พระพุทธพจน์ตรงนี้เป็นเครื่องชี้บอก จิตเจตนาว่ามีความสำคัญ มาเป็นอันดับแรก สิ่งของที่เราจะถวายทานแม้เป็นของไม่เลิศหรูแต่จิตใจดีงาม จิตประณีตประกอบ ไปด้วยจิตเลื่อมใส จิตเบิกบานทานนั้นก็พลอยประณีตไปด้วย ถ้าตรงกันข้ามแม้ของจะประณีต จิตใจไม่ประณีต จิตใจขุ่นมัวไม่ดีงามวัตถุทานนั้นก็ไม่ประณีตตามจิตใจนั้น พระพุทธเจ้าผู้อนุเคราะห์โลกทรงให้ความสำคัญด้านจิตใจเป็นใหญ่ จากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงยกตัวอย่าง อดีตชาติของพระองค์ เมื่อตอนเกิดเป็น เวลามพราหมณ์ว่าได้ถวายทานมากมาย แต่ข้อหาปฏิคาหกคือผู้รับที่มีคุณสมบัติ แม้มาตรว่าเป็นโสดาบันก็ไม่มี จากนั้นทรงเล่าถึงอานิสงส์ของทานโดยเริ่มต้น คือ ทานที่ถวายแก่พระโสดาบันแม้เพียงผู้เดียว มีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่เวลามพราหมณ์ให้ในสมัยนั้น ทานที่ถวายแก่พระโสดาบัน101มีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ ถวายแก่พระโสดาบัน ผู้เดียว ทานที่ถวายแก่พระสกทาคามีผู้เดียวมีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่พระโสดาบัน101ทานที่ถวายแก่พระสกทาคามี101มีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่พระสกทาคามีผู้เดียว ทานที่ถวายแก่พระอนาคามีผู้เดียวมีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่พระสกทาคามี101ทานที่ถวายแก่พระอนาคามี101มีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่พระอนาคามีผู้เดียว ทานที่ถวายแก่พระอรหันต์รูปเดียวมีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่พระอรหันต์ แก่พระอนาคามี101ทานที่ถวายแก่พระอรหันต์101มีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่พระอรหันต์รูปเดียว ทานที่ถวาย แก่พระปัจเจก รูปหนึ่งมีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่พระอรหันต์100รูป ทานที่ถวายแก่พระปัจเจก101มีผล มีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่พระปัจเจกรูปหนึ่ง ทานที่ถวายแก่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ามีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวาย แก่พระปัจเจก100รูป ทานที่ถวายแก่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขมีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่พระพุทธเจ้า การสร้างวิหารทานถวายสงฆ์ จากทิศทั้งสี่มีผลมีอานิสงส์มากกว่าทานที่ถวายแก่สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข การเข้าถึงพระรัตนตรัย มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะมีผลมีอานิสงส์มากกว่า การสร้างวิหารทานถวายสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ การสมาทานสิกขาบทห้าคือศีลห้านั่นเองมีผลมีอานิสงส์มากกว่าวิหารทาน การเจริญเมตตาจิตแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมมีผลมีอานิสงส์มากกว่าการสมาทานศีลห้า การเจริญอนิจจสัญญาแม้เพียงลัดนิ้วมือเดียวมีผลมีอานิสงส์มากกว่าการเจริญเมตตาจิต กล่าวมาทั้งหมดนี้อาจจะฟังดูยากหน่อยสรุปสั้นๆเรียงลำดับบุญ จากมากมาหาน้อยคือ 1. อนิจจสัญญาแปลตามศัพท์ว่ากำหนดหมายถึงความไม่เที่ยงแห่งสังขาร ในอรรถกถาอธิบายว่าได้แก่วิปัสสนาที่มีกำลัง ถึงที่สุดโดยความเป็นอนันตรปัจจัยแห่งมรรค อนิจจสัญญาถ้านับว่า ด้วยเรื่องบุญ อนิจจสัญญาได้บุญมากเป็นอันดับหนึ่ง 2. บุญลัดลันลงมาคือเมตตาจิต คือจิตประกอบด้วยเมตตา ในอรรถกถาอธิบายว่า ได้แก่อัปปนาหมายถึงผู้ที่ได้ฌาน 3. บุญรองลงมาคือศีลห้า ศีลห้านี้คงไม่ใช่แค่สมาทานเล่นๆพอเป็นพิธีแต่เป็นการงดเว้นไม่ล่วงละเมิดจริงๆจึงจะเกิดเป็นศีล และมีผลมีอานิสงส์เป็นบุญอยู่ในลำดับที่3ของบุญสูงสุด 4. บุญรองลงมาคือการเข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต 5. บุญรองลงมาคือวิหารทานการสร้างวิหารกุฏิที่อยู่อาศัยถวายเป็นของสงฆ์ไม่เจาะจงมีผลมากมีอานิสงส์ และได้บุญมากเป็นลำดับที่5 6. บุญรองลงมาคือทานที่ถวาย แก่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นประธาน 7. บุญรองลงมา ทานที่ถวายแก่พระพุทธเจ้า 8. บุญที่รองลงมาคือ ทานที่ถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า 9. บุญที่รองลงมาคือ ทานที่ถวายแก่พระอรหันต์ 10. บุญที่รองลงมาคือทานที่ถวายแก่พระอนาคามี 11. บุญที่รองลงมาคือทานที่ถวายแก่พระสกทาคามี 12. บุญที่รองลงมาคือทานที่ถวายแก่พระโสดาบัน บุญที่รองลงไปจากนี้ในพระสูตรนี้พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสไว้ คงต้องใช้วิธีเทียบเคียงเอา ลดหลั่นลงไปตามลำดับ แต่ที่สำคัญบุญนั้นเกิดที่ใจ ทำใจให้มีความสุข คือทำใจให้เป็นบุญ บุญบุญนี้เป็นชื่อของความสุข ผู้ที่มีความสุขคือคนมีบุญ ถ้าไม่มีความสุข ก็ลองมาทำใจให้มีความสุข ความสุขชนิดนี้ไม่ต้องซื้อขาย ไม่ต้องอิงอามิส คือเป็นนิรามิสุข ธรรมอุปมาขอให้ท่านทั้งหลายมีบุญมีความสุข